กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต meta กันดีกว่านะครับผมซึ่งผมเคยอัปเดต meta ไปนานมากๆแล้วนะผมเมื่อครั้งก่อนนะแต่ณตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่า meta เนี่ยมันแอบมีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยซ้ำนั่นเองนะครับผมด้วยการที่ตัวละครใหม่มาทำให้อาจจะมีทีมใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะมีทีมอะไรน่าสนใจบ้างในอนาคตละกันนะครับผมสิ่งที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะผมก็จะเป็นใน arena ที่เราเนี่ยสามารถใส่ตัวละครที่แบบเท่าเทียมได้กันหมดเลยนะเพราะว่ามันจะเป็น win rate ที่เราสามารถดูได้แน่ๆนะผมว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะครับผมและทีมแต่ละทีมเนี่ยมันใช้ยังไงความเก่งแต่ละคนก็คือแบบพอๆกันเลยนั่นเองนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมทีมแรกนะผมเป็นทีมผสมนะครับผมก็จะมีอาริมะม่วงนะฮะแล้วก็อายาโตะนะครับผมที่เป็น Easter egg นะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็โทกะนะครับผมรวมถึงเจสันมืดและก็อายาโตะแสงนั่นเองนะครับผม5ตัวละครนี้ซึ่งส่วนตัวทีมนี้ถ้าอันนี้ผมเดานะผมว่าเขาน่าจะเอาตัวละครตัวพวกเนี้ยนะครับผมมาช่วยทำให้ตัวละครเจสันนะครับผมไหลให้เร็วที่สุดนะฮะพอเจสันนี่ถ้าฆ่าเป้าหมายได้มันก็จะไหลได้เรื่อยๆนะครับผม รวมถึงตัวละครเป้าเดี่ยวแบบแรงๆก็จะมีทั้งอายาโตะนะครับผม แล้วก็จะมีทั้งไอ้นี่ด้วยนะครับอาริมะนะฮะแล้วก็เจสันนะผมบอกเลยว่าเป็นทีมค้าที่ผมตกใจมากนะครับผมเมื่อดูครั้งแรกเนี่ยเพราะนี่ก็อยู่ CCG อันนี้อยู่อาโอกิริอันนี้อยู่อันเทคุนะฮะอันนี้อยู่อาโอกิริ2ตัวเลยโอเคประมาณนี้ต่อไปนะครับผมก็เป็นทีมที่2นะฮะอันนี้จะแบบพอดีหน่อยเป็นอาโอกิริที่ผสม CGG เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะเริ่มจากอายาโตะร่าง Easter egg นะครับผมแล้วก็อายาโตะแดง รวมใช่ป่าวะอ๋อไม่ใช่ครับผมดูผิดผมขออภัยด้วยตัวนี้คืออายาโตะกิจกรรมนะครับผมธาตุฟ้านะอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น อามอนคุงธาตุแสงนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ damage แรงใช้ได้เลยเป้าเดี่ยวนะครับอีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นอายาโตะแสงนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสำรองคือคาเนกิปิดตานั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะก็จะเป็นทีม CCG โอ้โหนี่แหละทีมใฝ่ฝันของผมนะฮะมีอาริมะเขียวอาริมะแสงอาริมะแดงโอ้โหขาดอาริมะโมนี่คือใช่เลยนะทีมนี้ใช่เลยแล้วก็จะมีอามอนคุงนะธาตุแสงรวมถึงตัวละครมาโดะนะครับผมใช่ป่าวว่าผมก็จำชื่อไม่ได้เป็นธาตุฟ้านะซึ่งตัวละครตัวเนี้ยมันต้องเก็บเศษนะครับผมสำหรับในเซิร์ฟ global นะผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยจะเข้าตู้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวน่าจะเป็นการเก็บเศษแหละ ประจำเลยพวกตัวละครพวกนี้ต่อไปทีมที่4นะครับผมก็จะเป็นอาริมะมืดนะครับแล้วก็จะมี น้องจูโซธาตุใหม่ธาตุสีฟ้าเนี่ยผมที่เป็นตัวละครสาย weak รวมถึงก็จะมีอาริมะเขียวนะฮะแล้วก็อามอนคุงอีกแล้วรวมถึงมาโดอีกแล้วโอ้โห ทีมนี้ผมชอบมาโดะตรงที่ถ้าจะไม่ผิดมันอารมณ์คล้ายๆกับคาเนกิปิตาแหละนะครับผมที่มันจะเป็นการที่เปลี่ยนจากต้นอาโอกิริมาเป็นการช่วยทีม CCG นั่นเองนะครับผมเลยรู้สึกว่าถ้าใครจะเล่นนะครับผมสำหรับทีม CCG ก็ไม่ควรพลาดมาโดะอย่างยิ่งเนาะต่อไปทีมที่ 5 ครับผมเป็นเจสันเขียวนะครับผมจะบอกว่าแสงก็ไม่ใช่เป็นเขียวนะรวมถึงก็จะมีอายาโตะอิเตอร์เอกและก็จะมีทาราร่านะครับผมธาตุแดงรวมถึงตัวละครเจสันมืดและก็อายาโตะแสงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีม basic อยู่แล้วนะครับผม ที่มีเพิ่มขึ้นมาน่าจะเป็นนี่ครับผมเจสันเขียวแล้วก็ทาราราแดงนั่นเองนะครับที่เพิ่มเข้ามานะที่เหลือก็น่าจะปกติของ meta อยู่แล้วต่อไปทีมที่6นะครับผมก็จะมีอายาโตะ อีเตอร์เอกอีกแล้วนะครับผมโอ้อยู่บ่อยมากรวมถึงก็อายาโตะแสงนะครับผมแล้วก็จะเป็นมัมมี่แล้วก็ทาราราร่างปกตินะครับผมรวมถึงคาเนกิปิตาซึ่งทีมนี้เป็นทีม basic นะครับอย่างผมบอกไปเลยว่าทีมนี้สามารถเล่นได้ยาวๆอยู่แล้วเนี่ยผมไม่ต้องกลัวเลยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่เจอแบบ damage แบบเวอร์ๆหรือว่า meta ที่แบบเวอร์ๆผมว่าทีมนี้พอใช้งานได้เลยนะเล่นได้ยาวๆแล้วก็ดองเพชรตัวละครโอยๆของเราได้เลย ต่อไปเป็นทีมที่7ครับผมก็จะมีอาริมะม่วงนะครับผมแล้วก็จะมีอาริมะเขียวน้องจูโซแล้วก็อาริมะแดง <laughs> โอ้โหครบจริงแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับผมมาโดะนะครับผมสัตว์ธาตุสีฟ้านะอันนี้เป็น basic ของอาริมะอยู่แล้วต่อไปทีมที่8ครับผม อาริมะม่วงนะครับผมอาริมะเขียวนะฮะแล้วก็จะเป็นจูโซฟ้ารวมถึงมีผู้คุมด้วยผู้คุมเนี่ยผมบอกเลยเอามาช่วยให้ CCG เก่งได้ในช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเป็นตัวละครที่โอเคมากๆเลยนะครับผมและอย่างต่อไปก็จะเป็นมาโดะอีกแล้วผมตัวละคร support ที่ตลอดกาลของ CCG นั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้และต่อไปทีมอันเทคุครับผมที่อันเทคุนี่น่าจะหายไปเลยนะทุกคนนะเมื่อ CCG ขึ้นมาเนี่ยอันเทคุออกไปเลยก็จะมีนกฮูกมืดนะครับผมแล้วก็จะมีคุณชูแสงแล้วก็จะมีโทกะเขียวฮินามิฟ้าฮินามะแดงฮินามะแดงไอฮินามิแดงมาอีกแล้วฮินามิแดงนะครับผมซึ่งขนาดมีตัวละครฮินามิแดงมาช่วยแล้วนะอันเทคุยังไม่ไหวนะครับผมสำหรับตอนนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าอันเทคุเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นได้นะเอาตรงๆเล่นได้ดีด้วยนะครับผมแต่ต้องยอมจริงๆว่าณตอนนี้เนี่ยเป็น meta ของ CCG นะครับผมเพราะว่า CCG นี่คือเข้ามาบ่อยมากรวมถึงฮันเทคุนี่คือเข้าน้อยมากถ้าเทียบเท่ากับเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยตอนนี้เริ่มทยอยเอาต้นอาโอกิริแล้วก็อันเทคุใช่ไหมแต่ทอมา global ตอนนี้เหมือนจะดัน CCG นะครับผมและเหมือนอันเทคุก็ไม่ค่อยมีแล้วแล้วก็ต้นอาโอกิริก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมยังมีเหมือนเดิมเลย <laughs> แม่งยังมีตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆจะบ้าตาย ทีมที่10นะครับผมก็จะเป็นเจสันนะครับผมสับธาตุเขียวนะฮะอายาโตะเขียวแล้วก็อายาโตะแสงทาราราแดงแล้วก็คาเนกิปิตาครับผมซึ่ง meta สำหรับผมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะไหมสำหรับผมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย CCG มีคนเล่นแค่ทีมเดียวเองนะครับผมก่อนที่อาริมะม่วงจะมา คืออาริมะเขียวมันก็เล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละแต่มันก็ยังไม่สามารถช่วยทีมได้พอเท่าไหร่นะทุกคนนะและยิ่งมีจูโซมาช่วยแบกในเรื่องของการแปะวีอีกผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะฮะถ้าอยากจะให้ในอนาคตมาล้ม CCG ผมรู้สึกว่า อาจจะต้องหาตัวละครที่มันสามารถต้านทาน weak ได้หรือว่าสามารถลบ weak ได้อะพอใช้งานได้เลยนะครับรวมถึงอาริมะมูนี่ผมเคยใช้งานและ damage แรงจริงถึงใจมาก และอีกตัวละครเทศกาลอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคืออายาโตะอิเตอร์เอกครับผมมันมาตั้งแต่เกมเปิดอะทุกคนจนตอนนี้มันก็ยังติด meta อยู่เหลือจะเชื่อนะฮะผมก็ภาวนาให้มีตัวละครที่มันลง meta มาสักทีเถอะคือผมก็เป็นทีมต้นอาโอกิรินะพูดตามตรงนะครับผมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันอยู่นานเกินไปละควรมีตัวละครอื่นขึ้นมาแทนที่มาสักทีนะฮะแต่ในเซิร์ฟ global ผมเล่นทั้ง CCG แล้วก็เล่นอันเทคุนะครับผมซึ่งอันเทคุตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ตอนนี้เห็นปะเป็นทีมอันเทคุประมาณนี้เลยนะครับรวมถึง CCG ตอนนี้ผมกำลังปั้นอยู่นะครับพยายามทำให้เป็น3ดาวอยู่จะท่านผมจะได้เล่นทีมอาริมะล้วนสักทีนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยอาริมะล้วนกำลังจะมาครับผมแต่ขออนุญาตปิดไว้ก่อนแบบ spoil ไว้เพียงแค่นี้รวมถึงในอนาคตนะครับผมก็จะมีในเรื่องของอันนี้แล้วทุกคนการต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟเพื่อหาอันดับ1ครับรอติดตามได้เลยว่าใครจะเป็นอันดับ1ของเกมนี้นะครับผมว่าจะเป็นอันเทคุหรือว่าเป็นต้นอาโอกิริหรือว่าเป็น CCG นะครับผมเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงและถ้าใครเล่นทีมอะไรอยู่ก็สามารถลองรอจับเพชรรอได้เลยละกันตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในทีม10ทีมนี้นะครับไม่ใช่ตัวละครที่ไม่ดีนะครับต้องขออนุญาตย้ำไว้ก่อนเลยอันนี้แค่พามาดูเฉยๆไม่ได้มาชี้นำหรือว่ามาจงใจให้เพื่อนๆเล่นตามนะครับผมแต่แค่มาให้เป็นแนวทางคร่าวๆเฉยๆอย่างที่บอกไปเลยทุกตัวละครเก่งหมดครับผมอยู่ที่เราจัดทีมแล้วก็จัดให้มันอยู่ในทีมอะไรถึงจะเหมาะสมที่สุดละกันนะฮะโอเคถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ผมหน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no